ผมตอนนี้เรายืนอยู่ที่แปลงไพลินนะครับ แปลงไพลินเนื้องานก็คืออยู่ในขั้นตอนของงานฉาบนะครับ ตอนนี้ก็คือฉาบภายในอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องโถงหรือว่าห้องรับแขกนะครับอ่าฉาบสวยๆเนียนๆมาแล้วนะครับ ผมในฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ผมห้องครัวก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในห้องครัวเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเหลือมุมเสาก็เก็บแป๊บเดียวนะครับเอ่อแล้วก็มีฉาบด้านนอกนี่แหละครับ ในแปลงไพลิน วันนี้ก็ฉาบต้องใช้เวลาหน่อยนะครับอ่าเร่งรีบไม่ได้มันจะแตกมันจะไม่ได้ระดับนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ งานฉาบ ช่างปาดปูนก็ต้องฝีมือ ช่างปั่นหน้าปูนก็ต้องฝีมือนะครับ ในส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นแปลงมรกต แปลงมรกตนะครับ เป็นขนาดสองไถสองห้องนอนสองห้องน้ำสองที่จอดรถบนเนื้อที่ หกสิบ ตารางวาสร้างออกมาก็จะเป็นเช่นเดียวกับแปลงทับทิมนะครับ ตามที่เราพาไปดูมาก่อนนะฝั่งโน้นครับ ดูไปยังกว้างยังใหญ่เลยนะครับ แปลงทับทิมดูไปฝั่งนี้ยิ่งใหญ่เลยนะครับผมอ่าก็จะเรียงกันซึ่งแปลงมรกตยังว่าง ยังพอเหลือนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สอง แปด ห้า เก้า สี่ เก้า สี่ แล้วก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สอง เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สี่ โอเค วันนี้ผมก็มาบอกกล่าวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ